คนเกิดวันเสาร์มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 21 กันยายน 2568 ไปจนถึงสัปดาห์หน้าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันเสาร์รับพรที่ดีไปจากไพ่เลยนะครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันเสาร์ทุกท่านมีช่วงเวลาดีๆนะครับ ที่ได้ปลีกวิเวกนะหาความสงบใส่ตัวนะครับ บางคนนี่อาจจะถือโอกาสไป ปฏิบัติธรรมไปปลีกวิเวกนะครับ ไป พวกวัดป่าหรือวัดอะไรที่ค่อนข้างยึดเรื่องของการปฏิบัติมากๆ น่าจะดีเหมือนกันนะครับ อย่าไปวัดใสแบบเน้นทำบุญอะไรอย่างนั้นนะไม่เอานะครับ เราก็เห็นแล้วนะครับ ข่าวสารมันก็ออกมานะครับ ก็เลือกวัดที่ดี เลือกครูบาอาจารย์ที่ท่านเน้นการปฏิบัตินะครับ สายเลี่ยไรทำบุญนี่เลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะครับ เพราะไม่รู้ว่า เอาไปใช้ทำอะไรเนาะเดี๋ยวจะทำให้เสียอกเสียใจผิดหวังกันได้นะแต่ก็อย่าขาดในศรัทธาของศาสนานะครับ ขอยึดมั่นไว้เชื่อในธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนนะครับนะสัปดาห์นี้เหมาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าคิดจะปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมนะหรือถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ ก็เป็นช่วงที่ดีมากสำหรับการออกไปหาความรู้ ไปเสาะแสวงหาความรู้ใหม่ๆ มาใส่ตัวเองนะครับทำตัวให้เป็นแก้วเป็นน้ำที่ยังพร่องแก้วนะครับ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะเผื่อพื้นที่เอาไว้นะครับ เพื่อจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ต่อให้คุณไม่ใช่วัยที่จะต้องเรียนหนังสือแล้วนะครับนะไม่มีใครแก่เกินเรียนนะครับ ความรู้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แน่นอนนะครับ ความรู้ใหม่ๆ ที่คุณเอามาเติมเต็ม อาจจะทำให้คุณสามารถนำไปสร้างประโยชน์ได้ดี และนี่คือคำอวยพรด้วย แน่นอนว่าความรู้นี้ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือเอาไปใช้ประโยชน์ในสัปดาห์นี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ใครที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับ เป็นที่เคารพนับถืออยู่แล้วก็จะได้รับความเคารพนับถือมากยิ่งขึ้น การสอนของคุณก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ หรือมีคนที่มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาคุณมากขึ้นนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันเสาร์ทุกท่านโชคดีนะฮะ